Welcome home.
เฮ้ยเฮ้ยฮักกี้มาแล้วฮักกี้มาแล้วเปิดประตู เปิดประตู วุ๊บ มาทุกคน อันนี้คือ part สองผมเอง ซึ่งที่ผมเล่นใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ผม reset คอมแล้ว เอ่อ นั่นแหละ น่าจะรู้ดี คอมผมมีปัญหา ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ซึ่งแล้วผมก็จะโดนฮักกี้กินเข้าไปแล้ว เอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย The Hour of Joy โอ้โห เปิดตู้สิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ้อ มันให้มาด้านใต้นี้ ไหน อ๋อ เนี่ย น่าจะให้ ไขลานรถป่ะ ดึง แล้วก็ไปเลย แล้วมันไปยังไง อ๋อ ไอ้กูก็หาตั้งนาน เราต้องมาขึ้นตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ะ เอาแมสออก แล้วไงต่อ แล้วเขาไปทำอะไรต่อ อ่ะฮะ ดึงออกมาได้แล้ว เอ้ย กว่าจะหาทางไปต่อเจอ นี่อะไรเนี่ย ไปด้านใต้ เปิดประตูนี้ โอ้โห กว่าจะหาทางไปได้โคตรสับสนน่ะ เกม เหี้ยใช้เวลาตั้งแทบจะสิบนาที อันนี้ ไปต่อ ห้องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่กูมาอยู่ไหนวะ เดี๋ยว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  มาห้องนี้เหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไร ตรงไหนต่อห้องใต้นี้ใช่ป่ะ เฮียโคตรสับสน โอเค เจอแล้วพื้นที่ โอ้ แบตเตอรี่ โอ้โห ต้องมีแบต วันนี้ไฟช็อต อะไรวะน่ะ ทางขึ้นเหรอ มีทางให้ขึ้นด้วยเฮ้ มาห้องนี้ โอ้ นี่ไงแบต เจอละ ลงมาตรงนี้ได้เลย เว้ย ที่เสียงแล้ววะ อ๋ออีนี่เจอละ เอ้ย ตกใจหมด อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค ประตูเปิดแล้ว ไป เราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ไป เปิดไม่ได้ด้วยมันต้องไปทางไหนวะ อุ้ยมีรถอีกแล้วเฮ้ มาสามสองหนึ่งไปเลย โอ้ เฮ้ยเสียงอะไรวะโอ้มีห้องเขียวเดี๋ยวกัน ต้องทำอะไรอีกแล้ววะ เดี๋ยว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 นี่ผมต้องทำอะไรนี่ ไปเก็บไฟฟ้ามาได้แล้วต้องไปห้องไหนต่อ เฮ้ย ต้องแบตเตอรี่จากหลังไอตัวนั่น กูเจอเบาะแสแล้วแล้วกูตาบอดมาตั้งนาน มันอยู่วันนี้ โอ้โห มาตรงนี้มีไฟอีกแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไปไม่ได้วะ ต้องไปไหนวะ โอ้โห กูหาไฟตั้งนาน ห้องนู้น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  นี่นี่ไปไหนต่อ โอเคไปต่อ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  กูจะเก็บของจากมันยังไงกูจะเก็บแบตจากมันยังไง ดูเหมือนว่า จะได้เบาะแสมาอย่างหนึ่ง คือ มีสวิตช์สองอันนี้ ซึ่งผมต้องหาไฟสองอันใช่ไหม อันหนึ่งเปิดอันนั้นโอเค แป๊บหนึ่งอะ เดี๋ยวก่อน โอ้โหเกือบไม่ทัน อุ้ย ตกใจหมดโอ้โห แล้วก็นี่ดึง มาแล้วรถซิ่งแล้วครับไปเลย เราเดินไปกันต่อ ดูเหมือนว่าต้องไปทางด้านหน้านี้ป่ะ เปิดประตูประตูโอ้โหใส่แมสก่อน โอ้โห โอ้ยแหลก ผมมาอยู่ไหนเนี่ยเปิดท่อ ชูบ ไม่เห็นเลยเลยตอนเนี้ย ไหนโอ้เจอแบต มามา ไหนว่าทางออกไม่เห็นทาง อ่ะเอาแมสออก เจอเจอนี้ละ สับไฟเลย โอ้เสร็จสักทีโคตรเหนื่อยเลย ไปไหนต่อวะโอ้นี่ไงเปิดแล้ว มาที่ต่อไปที่เราต้องไปกันเฮ้ย นี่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  ทางนี้เปิดแล้วแล้วก็เอามือกดเลย สแกนนิ้ว ชึบ โอ้โหอะไรอีกแล้วเนี่ย puzzle เยอะจริงๆอันนี้ กูยิ่งงงกว่าเดิมอีก เอ่อ E อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะฮะ แล้วยังไงต่อ มีสวิตช์เอียนหนึ่งตรงนี้ด้วยออกมาทางนี้ ยังไงต่อวะโอ้โห แล้วไงต่อ เอ้ย โอ้ ได้แล้ว โอ้ที่ไหนวะเนี่ย เอ่อ โอ้โห ทางโคตรยาว มีปุ่มด้วย กดเล่น อ๋อมันเป็นลิฟต์ ไปเราขึ้นไปกัน Let's go โอ้ยแหลก เรากลับขึ้นมาละ อ่าฮะ จากนั้นไปไหนต่อวะโอ้ยแหลก เย่ออกจากที่นี่สักทีโอ้โหโคตรโคตรไรตาเลย ก็อยู่แทบจะตายแล้ว โอ้ได้ออกสักที มาออกแล้วอุ้ย เฮ้ย
No, no! Let
ใครวะเนี่ยคิซ
go!
ซี่เหรอ
They didn't do anything wrong! We're actually here to help. <sighs> This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
โห
Looks like the train crash hurt us both.
ทำซะตกใจ
You've been through so much. You deserve an explanation. Come on.
อือฮึ และนี่คือให้ตามคิซี่ไปเหรอ ให้เขาไปใช่ไหม อ่ะฮะ
Listen, I'm not your enemy, but I can't just let you leave. What's happening down here is bigger than all of us. And I need you, so we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original, the prototype.
หลุดไทยเหรอ อืม
Do the honors?
อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว อ้าว เดี๋ยว อันนี้คืออะไร
Prototype knows we're coming by now.
โอ้โอ้โหกูกดอะไรมั่วเนี่ย
Try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
เฮ้ย ไฟติดแล้ว
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long.
ไม่มืด แล้ว
You have no idea the things he's done. Let me help you kill him. Let me help you save everyone. We've all seen you, how capable you are.
โอเค
You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me. You are perfect for this.
แน่ใจนะ
Catnap is coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us.
โอ เคได้
Can't stay here.
อ้าว
Keep yourself safe.
อ้าว
Ollie will call you.
โอลี่เหรอโอ้โหปล่อยกูด้วย ตายแล้วอุ้ยโทรศัพท์มา
Hey, hey, it's me again. It seems like Poppy explained everything now, and she turned on the dome's backup power. Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone.
โอเค
First, go back to the Home Sweet Home building you were just in.
หาพลังงาน
You should be able to find a big power cord somewhere around the porch.
เฮ้ยไม่ใช่นี้
Grab it and plug it in underneath the statue.
ดูเหมือนว่าเขาบอกให้หาสายไฟเฮ้โอ้นี่ไง เอายังไงโอ้อ๋อโอเค ผมสวีทโฮม
Awesome! Look at that! Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home?
อ๋อใช่ โอ้ย
Well, that was a backup generator for just that building. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. Hmm, but where to go next?
เออต้องไปที่ไหน
Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck! So,
Playhouse เหรอ
your best bet is probably the school. Catnap usually leaves that place alone.
โรงเรียน อ๋อ
Sending you the key now.
อ๋อนี่ไง school key โอเคได้ละใช่ด้านนี้ปะจำไม่ได้อะเอ้ยมาแล้วโอ้โหน่ากลัวจริงๆโหลดอ่าชวบดีครับโอ้โห
Okay, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome. And you won't be Alone. There's someone else in there too. They're not your
โอ้ชิปเป่งแล้วสัญญาณขาดหาย อะไรเนี่ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
ไม่มีใครเนาะมีไฟเหรอให้ทำอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวก่อนแล้วห้องนี้ห้องอะไรอ๋อห้องเชื่อมกันโอเคมาเปิดประตูอุ้ยบักมีอะไรหรือเปล่าโอเคไม่รู้สิหาแบตเตอรี่เฮแสดงว่าต้องมาด้านนี้ก่อนด้านด้านนี้อุ้ยนี่ไงแบตเอ๊ะไม่แบตหาง่ายจังวะชึบต้องการอีกก้อนหนึ่งอ่ะผมต้องมาไหนวะโอ้โอ้โหโอ้โหกูเห็นใครวิ่งผ่านเมื่อกี้หรือเปล่าวะหรือเดินวะอ่าดีครับไม่ทราบว่าอ๋อเออไม่น่าจะมีใครนะน่าจะตาฝาดไปเองนี่ห้องอะไรอุ้ย
Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used to work here. How are you? Alive. Hmm? Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave.
เออ
For your own safety.
เฮ้ยอะไรวะอันนี้ทางขึ้นเหรอมีอะไรอ่ะโอ้ยอุ้ยเกือบตกอะไรเนี่ยโอ้แบตเตอรี่เอาดิครับโอ้โหหยิบมาเลย let's go ไปได้แบตเตอรี่มาแล้วอ๋อนี่ไงครบแล้วได้ไฟแล้ว let's go อย่าเพิ่งเจอกูไม่ตลกอะไรอ่ะเออหาเทปเหรอเฮ้ย <laughs> กูเห็นเมื่อกี้กูเห็นใครวิ่งผ่านเปล่าวะชวบเห็นใครวะเมื่อกี้ใครแม่งเดินไปวะอะไรอันนี้ห้องอะไรเนี่ยห้องทำงานอ่าฮะต้องการแบตเตอรี่ด้วยเปิดประตูโอ้โหโคตรมืดเชี่ยโคตรเกลียดเลยบรรยากาศแบบเนี้ยโอ้โหเปิดประตูไม่ได้ก็อาจจะเจอทางขึ้นโอ้โหแม่งหาเป็นชาติปืนมากอะไรวะเนี่ยชี้ทางโคตรมืดโอ้โห ปรับความสว่างได้ไหมวะกูไม่เห็นทางเออ เฮ้ เฮ้ตลกเดี๋ยววันหนึ่งแม่งทำไมภาพเกมมืดอย่างงี้วะโอ๊ย
Not a good listener, are you?
อุ้ย
You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
มีคนน่ากลัว อุ้ย ประตูมาด้านนี้เฮ้ แล้วอันนี้อ๋อพลังงาน อ๋อนี่ไงทางเข้า เจอละ ชืบ โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่คุ้นห้องนี้ว่ะ เดี๋ยว อุ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเฮ้ย เออ สวัสดีครับมิดดีไลท์ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเขาไม่ขยับอะ ชึบหุ้ย โอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิ เฮ้ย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  ผ่านไงอะ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเชี่ย ไปแล้วกูไปแล้วกูไป เฮ้ย กูไป เฮ้ย เฮ้ย กูต้องมาไหนวะ เชี่ย เออ เฮีย อะไรวะเนี่ย ห้องอะไรเต็มไปหมด เฮ้ย ชิบหายละ ชิบหายชิบหาย กูมาไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูไปละ วิ่งถอยหลังด้วยครับน้อง ไปไหนวะ ไม่ใช่ กูแล้วกูแล้ว เฮ้ย โอ้โห โคตรยาก ห้องห้องแรกนี่ โห เหี้ยเมื่อกี้ก็เห็นแบตเตอรี่ไหนวะ กูขอออกทางง่ายๆแบบ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับหลังจากนี้เนี่ยคลิปแม่งก็ตัดไปเลยมันไปถ่ายอีกทีก็ checkpoint ต่อไปแหละ ผมขออภัยด้วยนะครับคอมผมมันไม่น่าไหวแล้วแหละถ่ายเกมเนี่ย อันนี้เป็น part ที่สามผมจะเดี๋ยวกันอันนี้ใช้ไงวะอ๋อ นี่ไว้ตรงนั้นใช่ไหม อุ้ยมึงไปไหนวะน่ะ เดี๋ยวก่อน ว้าว แล้วก็สับสวิตช์ โอ้โห เดี๋ยวก่อนมันไปยังไงอ่ะ อันนี้มีมีบนนี้ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย มันยิงไปไหนวะ ต้องไปอ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วตรงเนี้ย ต้องตรงนี้ใช่ไหม แล้วเนี่ย อันนี้ยิงมาตรงนี้ แล้วผมกลับไปยังไง สับสวิตช์ แล้วไงต่อเฮ้ย เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนรอก่อน ซับ มาแล้วมาแล้ว อ่าฮะ วุ๊บ ตรงนี้มาไหนต่อเนี่ย โอ้ยโอ้โหแหลก ไหนต่อวะทางโคตรอันตรายอ่ะ ไหนต่อวะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่ตลก เชี่ยแล้วเนี่ย อุ้ยโหลดด้วย โย